ไม่ค่อยถูกใจ เศร้ามากมันก็อยู่ถูกที่ถูกทางของมันอยู่นะ แกเอ้ย
มิติใหม่แห่งวงการถ่ายภาพ เพราะว่า
คุณสามารถที่จะกดถ่ายรูปแชะแล้วมาปรับโฟกัสทีหลังได้
Oh my god
เหมาะกับคนไม่มีความรู้อย่างเรามากๆ
สวยปะพูด สวยปะคอมเมนต์
แมงสวยมาก texture มันดีมากเลยอะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์ซานี่นะคะ วันนี้ไอซ์จะมาทำคลิปรีวิว iPhone 15 ว้าวทั้ง iPhone 15 Pro Max และ iPhone 15 Plus สีชมพู
อยากจะกรี๊ดให้คอแตกฉันถือมือถือเครื่องใหม่สองเครื่องเพราะอะไรเพราะสีชมพูมันน่ารักมาก
แต่ก็คือด้วยสายงานของเราก็คือจำเป็นต้อง iPhone 15 Pro Max เท่านั้น วันนี้จะมาเล่าจะมารีวิวให้ฟังกันค่ะว่าทั้งสองเครื่องนี้มันอะไรยังไง เริ่มต้นที่น้องคนนี้ต่อเลย iPhone 15 Pro Max สีขาวสกาวใจนะคะที่ไอเลือกมา
ก็คือน้องเป็น Pro ก็คือน้องเป็น Max ก็คือน้อง1เทราไบต์ก็คือน้องก็คือจัดเต็มทุกฟังก์ชันสำหรับคนทำงานเป็น content creator อย่างเรา
ซึ่งไอบอกเลยว่าสิ่งที่ตื่นเต้นมากที่สุดของ iPhone 15 เนี่ยก็คือน้ำหนักค่ะทุกคน คืออยากจะมาถือมาก เพราะว่าน้องเขาเนี่ยได้เปลี่ยนการใช้วัสดุเป็นไทเทเนียม คือเป็นวัสดุแบบเดียวกับที่ส่งไปดาวอังคารเลย ซึ่งแบบว่าอะไร ซึ่งแบบว่าจะไปดาวอังคารแล้วเนี่ยต้องแข็งแรง ต้องทนทานและก็ต้องเบา ซึ่งความเบาดิฉันพูดเลยค่ะว่ามันมีปัญหาอะไรกับดิฉันใช่ไหม คือรุ่นที่แล้วเนี่ย 14 เนี่ยดิฉันน่ะใช้เป็นรุ่น Pro ไม่ Max เพราะว่ากลัวมือถือจะตกใส่หัวลูก ซึ่งบอกตามตรงว่าจากที่ใช้มา1ปีเนี่ยไม่ค่อยถูกใจ เศร้ามาก
คือไอใช้มือถือแบบ Max มาตลอด และพอย่อลงไปใช้แบบรุ่นเนี้ยที่มันเล็กลงอะรู้สึกเลยว่ามันแบบมันไม่โอ่โถงมันไม่กว้างขวาง มันไม่สามารถจะแบบอะไรได้อย่างเต็มที่
ก็รอมา1ปีจนที่เขาออกรุ่นใหม่ก็คือ up size ขึ้นมา no more อันจิ๋วนะจ๊ะ ก็คือต้องเป็น max เท่านั้น ซึ่งความกรี๊ดที่สุดของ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 ที่สุดก็คือน้ำหนักมันแทบจะเท่ากันเลยค่ะทุกคน นี่น้องคนนี้เล็กกว่า น้องคนนี้ใหญ่กว่า แต่น้ำหนักเกือบจะเท่ากัน คือไม่รู้ว่าคิดเองหรือเปล่า คือต้องพูดเลยว่า iPhone 15 กับวัสดุใหม่ที่ใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่ไอว้าวมากที่สุดและมันว้าวจริงเพราะมันเบา
ฝรั่งเขาพูดกันเล่นว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยหนักเท่า Marshmallow 5 อัน Marshmallow อะ Marshmallow ที่ไปปิ้งผิงไฟอะ5 อันเท่า iPhone
ซึ่งดิฉันขอรีวิวเลยว่าไม่เกินจริง ตัวเล็กๆอย่างเรา ถือน้องเขาได้ไม่หนักมืออีกต่อไป ไม่ต้องกลัวนิ้วก้อยที่ช้อนตรงเนี้ยจะเจ็บอีกต่อไป เรื่องของไซส์เรื่องของขนาดคือว้าวหนึ่งใช่ไหมว้าวต่อมาที่ไอว้าวมาก แล้วก็รู้สึกแบบอ้าวมากก็คือ Action button
ปุ่มง้างเปิดปิดที่แบบว่าเงียบไม่เงียบเงียบไม่เงียบอะไม่เคยได้ให้มือถือออกเสียงเลย
ทุกวันนี้มีใครเปิดเสียงมือถืออยู่ไหมคะ คือดิฉันบอกเลยว่าดิฉันน่ะไม่ได้เปิดเสียงมือถือมากว่า 5 ปีปะคือไม่ได้เปิดเสียงมือถือมานานมากแล้วอะเออทำไมอะมันเป็นเพราะอะไรอะซึ่งใดๆก็คือไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนไอซ์หรือเพราะอะไรก็ตามแต่แต่เขาได้เอาปุ่มโยกย้ายตรงนี้ออกไปกลายเป็น action button ซึ่ง action button เนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างมาก ซึ่งมันเข้าไปตั้งค่าได้ใน setting นะคะเผื่อใครที่ชอบปิดมือถือให้เงียบก็สามารถเงียบได้ต่อ หรือใครจะชอบใช้คาเมราเหมือนดิฉัน ก็สามารถจะตั้งให้กด1ทีปุ๊บไปคาเมราได้เลย ซึ่งคาเมราเนี่ยละเอียดละออไปถึงขั้นว่ากล้องหน้าหรือกล้องหลังหรือวิดีโอหรือยังไงสามารถเลือกได้ หรือว่าจะเป็น sleeping mode หรือว่าจะเป็นไฟฉาย หรือว่าจะเป็น voice memo หรือว่าจะเป็น magnifier หรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งค่าได้เลย ซึ่งไออะว้าวให้มันเป็นกล้องถ่ายรูป เพราะว่าฉันคือยังไง ฉันคือนักถ่ายรูปดังในประเทศไทย และสามารถที่จะกดปุ่ม action button เป็นชัตเตอร์ได้ด้วย สมมุติว่าถ่ายคอนเทนต์จับมือถือท่านี้ใช่ไหมก็กดปุ๊บอ่ะมันก็กดอัดกดถ่ายได้เลย มันก็อยู่ถูกที่ถูกทางของมันอยู่นะ อยู่ตรงตำแหน่งนิ้วอยู่นะ หรือจริงๆแล้วว่าในส่วนของ action button ไป voice memo เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เก๋ เพราะว่าดิฉันเห็นหลายครั้งแล้วว่าพนักงานเวลามาคุยดิฉันน่ะชอบกดอัดเสียง เพราะว่าพูดเร็วมากแล้วก็ฟังไม่ทัน แล้วก็คือเหมือนบางทีอะเราจะไปที่ไหนที่เหมือนเราอยากอัดเสียงอะนึกออกปะก็กดอัดปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเป็นนักข่าวได้ทุกที่ทุกเวลา อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ action button เนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่า adjust ตามความสนใจของเราได้เลย รู้สึกว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจจริงๆ คืออะไรคะคืออะไรคะคืออะไรคะกล้องยังไงล่ะคะบอกเลยว่าซื้อมือถือมาเนี่ยรับโทรศัพท์แค่เฉพาะ Messenger แต่ว่าหลักๆแล้วว่าซื้อมือถือมาเป็นกล้อง
สาวๆ อย่างเรา content creator อย่างเราจะโฟกัสอะไรอีกล่ะคะ นอกจากกล้องสวยไหม
ซึ่งไอซ์ได้ทำการถ่ายเทียบแล้วค่ะ แล้วก็คือบอกเลยว่า คือว่ากล้องอะมันดีขึ้นจริงๆทุกคน คือภาพถ่ายอะมันสวยขึ้นค่ะทุกคน คือไอซ์ใช้คำว่าสวยนะ ไม่ได้พูดไปถึงว่าชัดตื้นชัดลึกชัดคมชัดอะไรอย่างเงี้ย คือในส่วนของฟังก์ชันเนี่ย คือมีความรู้น้อย คือกลัวพูดผิด แต่ว่าในส่วนของความสวยเนี่ย ไอรู้สึกว่ามันแบบมันสวยขึ้นไอรู้สึกว่ามันมีการแบบเกลี่ยสีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนรุ่น 14 เว้ย อย่างในภาพนี้ซึ่งคือมือของไอเอง ซึ่งทุกคนจะงงว่าแบบเฮ้ยให้ดูอะไร แต่รู้สึกว่าซูมเข้ามาที่มืออะมันต่างกันนะทุกคน คืออันเนี้ย 14อะมันเห็นเส้นเลือดใช่ปะเห็นเส้นเลือดชัดมาก 15 ไม่เห็นเส้นเลือดนะ ซึ่งถ้าเกิดถามไออะเคยได้ยินคำว่าชัดเกินเหตุไหม คือ 14 เนี่ย เห็นเส้นเลือด เห็นเส้นเลือด เห็นเส้นเลือดไม่ได้พูดเล่น 15 ไม่เห็นเส้นเลือด 14 เห็นเส้นเลือดชัดกว่า ซึ่งคำถามคือเราต้องอยากเห็นเส้นเลือดชัดขนาดนั้นไหม คืออย่างบางจุดเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยแบบว่าเบลอนิดหน่อยก็ได้ ตีนกาไม่ต้องเห็นครบก็ได้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่ามันเป็นการแบบเก็บรายละเอียดมวลรวมของภาพอะที่แบบไอเห็นอะไรแบบ
จะมีใครมาสังเกตเส้นเลือดเหมือนฉันไหมอะ
แต่ว่าไอ้อะรู้สึกเลยว่า skin tone ของมันหรือการเก็บความสวยงามอะมันสวยกว่า มันละมุนละม่อมกว่าหรอ มันไม่ใช่เบลอร์นะ แต่มันเป็นการละมุนละม่อมกว่า คือแบบบางทีไอใช้ 14รู้สึกว่ากดไปแล้วมันแบบ
มันชัดเกินอะเนอะปะเห็นตาเนื้อมันบอกใช่แบบนี้ กดชัตเตอร์ปุ๊บอ้าว ชัดมาจากไหนก็ไม่รู้
แต่ในส่วนของน้อง 15 Pro Max เครื่องใหม่ของดิฉันเนี่ย ก็คือไม่เป็นอย่างนั้น คือมันแบบชัดสวยกำลังพอดี เบอร์ปะ
อันนี้เป็นภาพแบบเทียบกันระหว่าง iPhone 14 Pro กับ iPhone 15 Pro Max นะคะ ก็คือจะเห็นได้เลยว่าสไตล์ภาพมีความต่างกันนิดหน่อย แต่ไอซ์คิดว่าจริงๆ มันขึ้นอยู่กับการปรับตั้งค่าของกล้องของเราด้วยค่ะ คืออย่างนี้ไหนเปิดปุ๊บถ่ายปั๊บก็จะได้ภาพเป็นแบบนี้เลยนะอ๋อแต่จุดที่เห็นว่าต่างมากๆก็คือนี่ค่ะ รูปวีว่า iPhone 14อะถ่ายที่เดียวกันกดชัตเตอร์ต่อๆกัน แต่มันให้สีภาพคนละแบบ แต่ iPhone 15 ก็คือสีนวลสีนุ่มโทนสีภาพไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งดีชอบเพราะมันคือภาพเซตเดียวกันค่ะและในส่วนของภาพวิดีโอซึ่งบอกเลยว่าหลังๆมานี้เนี่ยไอใช้กล้อง iPhone Vlog เยอะมาก ก็รู้สึกได้ว่าภาพสวยมากเลยอะคือทางวิดีโอธรรมดาหรือว่า Cinematic Mode เนี่ยคือภาพสวยสีสวย คือส่วนตัวรู้สึกว่าวิดีโอสวยกว่ารูปถ่ายอีกคือรูปถ่ายจะมีบ้างที่ตอนส่องสวยและตอนกดชัตเตอร์แล้วแบบเอ๊ะยังไง แต่ว่าวิดีโอนี่คือแบบสวย สวยเลอค่า สวยล้ำ ก็คือคุณภาพภาพเนี่ยเทียบเท่ากล้องใหญ่โยนกล้องทิ้งไปได้เลย
มันดีต่อผู้หญิงอย่างเรา <laughs> มันไม่ใช่ว่าเบลอ มันไม่ใช่ว่าไม่ชัด มันไม่ใช่ว่าชัดน้อยกว่า แต่การเก็บสีอะไรสักอย่างของมันอะมันเปลี่ยนไป ซึ่งมันก็เกิดมาจากข้างในของเขาแหละ เกิดขึ้นมาจากกล้องที่เขามีการปรับ ซึ่งกล้องที่เขาปรับเข้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันมี 3 รู 1 2 3 แต่ด้านในนี้เนี่ยมันมี 7 เลนส์ค่ะทุกคน แล้วเวลาเรากดลงไปตรงฟังก์ชันถ่ายรูปเนี่ย เราสามารถกดตรงเลข 1x เนี่ยค่ะ กดปุ๊บ มันจะเป็น 28 mm แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ เป็น 35 mm แล้วก็สามารถกด 0.5 ได้ กด 2 ได้ กด 5 ได้ คืออย่างที่บอกว่าไอไม่แน่ใจศัพท์เฉพาะเทคนิคว่าคืออะไรยังไง แต่ว่าไอว่าเขาว่ามีการปรับกล้องจริงๆ และดิฉันชอบมากจริงๆ และสิ่งที่ต้องเล่าที่ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นสายอยากถ่ายรูปอยากทำคอนเทนต์เนี่ยไอซ์แนะนำว่าต้องเป็น iPhone 15 Pro Max เท่านั้น เพราะว่า Pro Max รุ่นเดียวเท่านั้นที่จะมีเลนส์ที่มันแบบซูม 5x อะ
ซูมไกลมากอะซูมแบบคอนเสิร์ต ซูมแบบเจนนี่แบ็คพิงเทเลอร์สวิฟต์ NCT ใครก็ตามที่อยู่ในดินแดนไกลโพ้น ให้มันชัดกริบใน iPhone 15 Pro Max เท่านั้น
อ๋อแล้วอีกหนึ่งความเก่งกาจมากๆของกล้องเขาก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ย รุ่น 14 เนี่ยเขามี Cinematic Mode ซึ่งดิฉันชอบมาก love มาก รักมาก Cinematic Mode เนี่ยมันจะสามารถถ่ายวิดีโอ แล้วก็ให้มันไปกดโฟกัสที่หลังได้ว่าเอาอันนี้ชัดเอาอันโน้นชัดเอาอะไรเงี้ยไปปรับทีหลังต่อได้ แล้วก็สามารถปรับเอฟได้ด้วยว่าเอาหน้าชัดหลังเบลอแบบสุดๆสุดๆหรือว่าเอาหน้าชัดหลังเบลอแบบไม่ต้องมากก็ได้ อันนั้นคือ Cinematic Mode 14 ทำได้อยู่แล้ว แต่พอมาใน 15 แกเอ้ย
มิติใหม่แห่งวงการถ่ายภาพ เพราะว่า
คุณสามารถที่จะกดถ่ายรูปแชะแล้วมาปรับโฟกัสที่หลังได้
Oh my god คือถ่ายภาพไปสิ ไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไร แต่สามารถที่จะมาปรับให้ภาพอะเป็นภาพในสไตล์ portrait ได้ทีหลัง และสามารถจะเลือกความชัดได้ว่าเบลอมากหรือเบลอน้อย เอา F มากหรือ F น้อย หรือว่าให้ตรงนี้ชัดให้ตรงนั้นชัดอะไรชัดดี มันเลือก ทีหลังได้หมดเลย
มันฉลาดมากนะทุกคน คือเอาจริงๆนึกออกปะเวลาเป็นช่างภาพบางทีเขาต้องแบบมาม้วนโฟกัสอะเหมือนแบบมาม้วนบิดโฟกัสแบบอันนี้ชัด อันนั้นไม่ชัด อันนั้นอันนี้ iPhone คือไม่ต้องคิดถ่ายๆไปก่อนแล้วค่อยแบบทีหลัง เหมาะกับคนไม่มีความรู้อย่างเรามากๆ คือเหมาะกับผู้ใช้งานที่แบบไม่ได้เป็น professional ขอแบบรีบๆถ่ายเก็บไว้ก่อนได้ปะเดี๋ยวค่อยไปคิดทีหลัง มันฉลาด มันทำหน้าที่นั้นแทนเราได้ คือมันเก่งมากทุกคน เราสามารถทำงานที่ดูเก๋มากได้ โดยที่ไม่ต้องมีความสามารถก็ได้ คือคนที่มีความสามารถอะยิ่งใช้น้องเขามันก็จะยิ่ง plus เพิ่มไป ในวงเล็บเหมือนสามีของดิฉันเดี๋ยวจะโชว์งานเขาให้ดู แต่ในส่วนของแบบคนทางบ้านอย่างเราอะที่ไม่ได้มีแบบความรู้หรือว่าแบบความสามารถในที่มันลึกซึ้งอะแต่ว่าแค่ชอบถ่ายรูปตัวเองสวยๆในที่ต่างๆคืออันเนี้ยมันตอบโจทย์มากทุกคนมันเก่งอะอีกหนึ่งประเด็นคือในส่วนของรูปโฉมที่ดูเผินๆอะมันก็จะแลดูว่าคล้ายๆกันแต่จริงๆไอ้ว่ามันมีจุดที่ต่างเยอะอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความเงาค่ะทุกคนเห็นไหมน้อง 14 เนี่ยมีความเงาชวาปั๊บปี๊บนี่ แต่น้อง 15 เนี่ยเขามาในสไตล์ไม่เงา
คือจะเรียกว่า matte ก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้ matte แต่มันแค่ไม่เงา
และก็ขอบค่ะ คือน้อง 14 มันเป็นขอบแบบคมกริบ ไม่ได้คมกริบแบบมีดบาดแต่ว่ามันก็จะมีความแบบเป็นมุมอะนึกออกปะแต่ 15 นางไม่มุมเว้ย นางโค้งเลย นางมีความแบบโค้งมน ซึ่งไอรู้สึกว่ามันแบบละมุนละม่อมมือขึ้นมาก และเรื่องรูปโฉมเนี่ยก็คือ
สวยปะพูดสวยปะคอมเมนต์
มันสวยมากทุกคน คือไอไม่รู้ว่าทุกคนเห็นผ่านจออะคือสวยแค่ไหนหรือทุกคนรู้สึกมันสวยแค่ไหนแต่ว่าไอบอกเลยว่าด้วยตาเนื้อเห็นจะจะตรงหน้าเนี่ยแม่งสวยมาก
มันเป็นสีชมพูที่ไอขอให้คำนิยามว่าเป็นชมพูพาสเทลละมุนละม่อมนมนมนัวนัวนมนมนัวนัวชมพูนุ่มนมนัวดูเหมือนจับแล้วจะต้องนิ่มแต่จับไปแล้วก็ไม่นิ่ม
คือมันมีความแบบนัวเนี่ยไอไม่แน่ใจว่าวัสดุมันคืออะไรนะ นัวแล้วก็นุ่มแล้วก็แบบ ได้ยินเสียงปะ texture มันดีมากเลยอะ It's not a titanium but it feels so good and looks so good สวยมากจนห้ามใจให้ไม่ซื้อไม่ได้จริงๆอะทุกคน เพราะว่าส่วนตัวก็รู้สึกว่าเราต้องอยากได้กล้องใช้กล้องกับน้องคนนี้ แต่น้องคนเนี้ยมันแบบ มันสวยอะซึ่งด้วยความที่น้องเป็นรุ่นแบบ 15 plus อะเนาะก็จะมีความราคาย่อมเยากันมาก และไอก็คิดว่ากล้องอันเนี้ยก็คือไม่ได้ไก่กาและเล่เด้อก็คือมีความดีงามมากอยู่แล้วจ้า ถ้าไม่ได้ว่าต้องแบบทำคอนเทนต์เยอะแบบไอหรือต้องแบบชัดสุดจริงๆ ใช้แทนกล้องเลยอะไอคิดว่าจริงๆ 15 plus น่ะก็คือแบบมากมายพอแล้ว และคือพูดเลยว่าคราวเนี้ยคือเชียร์ตัวโยนมากๆกับสีชมพู เพราะสีชมพูมันแบบ คือไอมั่นใจมากว่าผู้หญิงแต่ละคนต้องชอบสีชมพูและอันนี้มันเป็นสีชมพูเฉดที่แบบสวยมากเผื่อใครยังลังเลใจเนาะแบบว่าเฮ้ยแบบไม่รู้ว่าสีมันสวยหรือเปล่าเป็นอะไรยังไง คือวันนี้ไอมาบอกเลยว่าสีชมพูสวยมาก แต่จริงๆอีกหนึ่งสีที่สวยก็คือสีเขียว สีเขียวสวยมาก สีเขียวก็สวยมาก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 แต่เราจะซื้อทุกสีก็ไม่ได้นึกออกไหม แต่แค่มีสองอันก็รู้สึกแบบมากเกินเหตุไปแล้วปะแก แต่ไม่เป็นไรเพราะเราใช้ทำงานไงไหนจะต้องไลฟ์ไหนจะต้องแบบดูยอดขายแชทเชิดต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่นี่นี่น้องเขาสวยน้องเขามุงมิงน้องเขาน่ารักก็จริง แต่ในส่วนของความเก่งกาจเนี่ยน้องก็จะสู้ลูกพี่ Pro Max ไม่ได้เนาะ เพราะว่าอย่างเงี้ยไอ้ข้างๆอย่างเงี้ยอ่ะน้อง action button เนี่ยก็คือไม่มีนะ ก็คือจะเป็นแบบว่าน้องเปิดปิดเสียงเหมือนเดิมนะ ก็คือจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ความต้องการแหละว่าคือเราอ่ะต้องการอะไร ต้องการความเก่งกาจแบบเหนือชั้นแบบสุดยอดไปเลยแก หรือว่าต้องการความแบบน่ารักกุ้งกิ้งปุ้งปิ้งคิกคุกแบบพอกุบกุบกิบกิบให้แบบถือมือถือแล้วนี่แบบน่ารักอะแกแล้วก็ถ่ายรูปสวยแล้วก็กุบกุบกิบกิบอะไรอย่างเงี้ยราคาต่างกันความเก่งกาจก็ต่างกัน ภาพลักษณ์ที่ใช้ก็ต่างกัน ส่วนตัวอยากใช้นี้มากเพราะว่าอยากเป็นคนแบบใช้มือถือสีชมพูน่ารักกุ้งกิ้งแต่รุ่นพี่ Pro Max เขาไม่มีสีชมพูจ้าเขามีแต่สีเก่งๆ plain ๆจ้าแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราก็สามารถที่จะมีมือถือสองเครื่องได้ และแน่นอนค่ะว่าไอเลือกใช้รุ่นใหญ่ไซส์จัมโบ้ไม่หวนกลับไปใช้จอเล็กอีกต่อไป แล้ววันนี้ไอก็ขอมาทำการรีวิว iPhone ใหม่ iPhone 15 Pro Max และ Plus สีชมพูแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ถ้าเกิดอยากดูข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถจะคอมเมนต์เข้ามาได้ แต่ตอบได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่นี่แหละค่ะ เป็นมุมมองของการใช้ iPhone ของผู้หญิงสาวน้อยกุงกิงที่ใช้ถ่ายรูปเป็นหลักก็จะประมาณนี้ วันนี้ไอไปกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย